สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้พามาดูกะหล่ำปลีนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ก็จะเป็นหนอนนะครับ หนอนแล้วก็แมลงนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ก็เริ่มที่จะระบาดนะครับ ระบาดในแปลงนะครับ จะเป็นหนอนใยผักนะครับ ครับ อันนี้ผมไม่ได้มาดูวันเดียวนะครับ ก็โดนหนอนเล่นงานแล้วนะครับ ครับกำลังห่อกำลังสวยกันนะครับ แต่มาเจอหนอนนะครับเพียบเลยนะครับ ซึ่ง ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะเจอนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ที่มีหนอนระบาดนะครับ ก็ หนอนใยผักเนี่ยครับ มันจะ กินกลางคืนนะครับ กลางวันก็จะนอนนะครับ กลางวันเนี่ยจะหาตัวหนอนตัวนี้เนี่ยยากนะครับ หาตัวยาก นะครับ นะครับ เดี๋ยวตอนเย็นนะครับ ผมก็จะ หา อะไรมาฉีดดูนะครับ เผื่อมันป้องกันได้นะครับ นะครับ เป็นสารอินทรีย์ที่ เราสามารถกินได้แล้วก็สัมผัสได้นะครับ เดี๋ยวตอนเย็นนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะมาฉีดลองดูนะครับ เผื่อมันป้องกันได้นะครับ นะครับ ก็จะโดนหนอนนะครับ นี่ อ๋อ เจอแล้ว อันนี้ไม่ใช่หนอนใยผักครับ เป็นหนอน ผีเสื้อนะครับ <laughs> มีขนแบบนี้เนี่ย แสบนะครับ มันมีหลากหลายหนอนนะครับเนาะ มีทั้งหนอนกระทู้ หนอนใยผักนะครับ หนอนใยผักเนี่ยจะตัวเล็กๆนะครับ นะครับ ต้องเดินมาดูนะครับ อาจจะดูสั่นๆหน่อยนะครับ นะครับ ก็ ไม่เจอนะครับ หาไม่เจอนะครับ นะครับ มันมากลางคืนหรือเปล่านะครับ ซึ่งกลางวันเนี่ยไม่ค่อยเห็นนะครับ หรือถ้าเห็นเนี่ยมันก็ ขดนะครับ มัน หาตัวยากนะครับ นะครับต้นนี้นี่เป็นรูพรุนเลยนะครับนี่ พรุนเลยนะครับ เป็นรูพรุนเลย นะครับใบกะหล่ำปลีนะครับบ่งบอกถึง อินทรีย์ของแท้แน่นอนนะครับการปลูกอินทรีย์ ของแท้แน่นอนนะครับ นะครับรับประกันเลยว่าใครกินผักผมเนี่ยนะครับ กินอย่างเต็มที่เลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะเป็น สารพิษตกค้างนะครับ นะครับเห็นแต่ขี้หนอนนะครับนี่ขี้มัน นะครับขี้หนอนเต็มนะครับ แต่ตัวมันเนี่ยหายากนะครับ <laughs> มันเป็นหลบอยู่ในสักที่หนึ่งนี่แหละครับอยู่ในต้นกระหล่ำปลีนะครับหาไม่เจอนะครับ แหมกำลังกำลังงามนะครับกะหล่ำปลีกำลังงามกำลังสวยนะครับแล้วก็มีหญ้าขึ้นด้วยนะครับซึ่ง เกิดจากการให้น้ำนะครับ แถวนี้มีแต่ต้นงามนะครับก็ ต้องมาดูนะครับยิ่งมัน สวยครับยิ่งมันจะโดน ยิ่งต้องโดนนะครับโดนหนอนนะครับ ต้นนี้ถือว่าใหญ่นะครับใหญ่อยู่นะ นี่ครับก็จะเป็นปัญหานะครับกะหล่ำปลีนะครับมีตลอดนะครับมีปัญหาตลอดนะครับ ช่วงที่กะหล่ำปลีนะครับยังไม่ห่อนะครับ มันจะไม่มีหนอนเลยนะครับแต่พอกะหล่ำปลีนะครับมันเริ่มที่จะห่อนะครับ ก็จะมีหนอนนะครับ เล่นงานนะครับกินใบกิน กะหล่ำปลีนะครับ นะครับ เราเจอขี้หนอนนะครับ แต่เราไม่เจอหนอนนะครับ เจอน้อยมากนะครับ ครับ เดี๋ยวตอนกลางคืนนะครับ เดี๋ยวคืนนี้ผมจะมาดูนะครับ <laughs> นะครับ นะครับ เจอแล้วครับ อันนี้เป็นหนอนใยผักนะครับ ชื่อมันคือหนอนใยผักนะครับ จัดการเลยนะครับ ก็มันตายง่ายครับเนาะมันตายง่ายนะครับ แค่เราบี้บี้มัน บีบมันก็ตายแล้วนะครับ แล้วก็หนอนอีกชนิดหนึ่งคือหนอนกระทู้นะครับ หนอนกระทู้เนี่ย จะตายยากหน่อยนะครับ มันจะเหนียวกว่านะครับ นะครับ มันจะอยู่ใต้ใบนะครับ หนอนพวกนี้กลางวันมันจะนอนนะครับ กลางคืนจะเล่นงานเลยครับ นะครับ ก็เป็นกะหล่ำปลีนะครับปลูกแบบอินทรีย์นะครับ ของแท้แน่นอนนะครับ ดูจากใบก็รู้แล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวตอนเย็นเจอกันครับผม เจอกันอีกครั้งหนึ่งครับ